星期天好 สวัสดีวันอาทิตย์ค่ะ วันนี้เอาสุภาษิตมาฝากสี่ประโยคเหมือนเดิมนะคะเป็นสุภาษิตสากลเหมือนเดิมสี่ประโยค นี่เลย มาเข้าเรื่องกันนะ จะอ่านให้ฟังภาษาไทยก่อนนะ สุภาษิตแรกของวันนี้ที่เอามาฝากคือคำพูดที่พูดว่าก่อนจะเดินได้ ต้องรู้จักคลานมาก่อน ก่อนจะเดินได้ ก่อนจะเดินได้ต้องรู้จักคลานมาก่อน ภาษาจีนของประโยคสุภาษิตประโยคนี้ใช้คำพูดที่พูดว่า先先学爬再学走先学爬再学走แล้วถ้าเป็นสำนวนของเขาจริงๆเนี่ยมันจะมีอันนี้คือแบบแปลตรงตัวนะ先学爬再学走แต่ถ้าสมมติเป็นสำนวนแบบจีนแต๊ๆเลยเนี่ยเขาใช้คำพูดที่พูดว่า循序渐进循循序渐进แปลเหมือนกันนะ循序渐进แปลภาษาไทยเหมือนกันว่าก่อนจะเดิน ก่อนจะเดินได้ต้องรู้จักคลานมาก่อน ภาษาจีนตรงตัวก็พูดว่า在学爬先学爬再学走循序渐进อ่ะทีนี้ภาษาอังกฤษของสุภาษิตนี้ใช้คำพูดที่พูดว่า you must learn to crawl before you walk. You must you must learn to crawl. You must learn to crawl before you walk. อืมต่อมาประโยคที่สองเลยนะคะประโยคที่สองภาษาจีนเอออ่านภาษาไทยก่อนแล้วกันเนาะภาษาไทยของสุภาษิตที่สองพูดว่าจงเรียนรู้ในสิ่งที่ท่านจะทำจงเรียนรู้ในสิ่งที่ท่านจะทำและภาษาจีนของประโยคนี้ใช้คำพูดที่พูดว่า干什么都需要学习干什么都需要学习จงเรียนรู้ในสิ่งที่ท่านจะทำ แล้วภาษาอังกฤษของสุภาษิตนี้พูดว่า learning something that you may do some may do something เอาใหม่อีกครั้งหนึ่ง learning something that you may do something จบสองประโยคสุภาษิตแล้วนะคะ ต่อมาประโยคที่สามเลยนะ สุภาษิตที่สามภาษาไทยได้กล่าวว่า การเรียนโดยไม่คิดย่อมไร้ประโยชน์ แต่การคิดโดยไม่เรียน นั้นเป็นอันตราย เอาใหม่ครั้งหนึ่งนะ การเรียนโดยไม่คิดย่อมไร้ประโยชน์ แต่การคิดโดยไม่เรียนนั้นเป็นอันตราย ภาษาจีนของประโยคนี้พูดว่า学而不思无用思而不学危险อีกครั้งหนึ่งนะ จะอ่านให้ฟังช้าๆใหม่นะ学而不思学而不思无用无用思而不学危险แปลให้ฟังครั้งหนึ่งภาษาไทยว่า การเรียนโดยไม่คิดย่อมไร้ประโยชน์ แต่การคิดโดยไม่เรียนนั้นเป็นอันตราย อืมคำว่าอันตรายเนี่ยคือคำว่า危险คำว่าเรียนก็คือ学เออผู้ซื้อก็คือเรียนโดยไม่คิดเนี่ยนะ อืม อ่ะ ประโยคที่ห้าเอ้ยพูดผิด จบประโยคที่สามแล้ว ทีนี้มาประโยคที่สี่เลยนะ ประโยคที่สี่สุภาษิตเขาได้กล่าวว่า การอ่านโดยไม่ไตร่ตรอง เปรียบเสมือนกินอาหารโดยไม่ได้ย่อย แล้วภาษาจีนของประโยคนี้ใช้คำพูดที่พูดว่า读而不思有食而不化เอาใหม่นะ读而不思有食而不化แปลว่า การอ่านโดยไม่ไตร่ตรอง เปรียบเสมือนกินอาหารโดยไม่ได้ย่อย ภาษาอังกฤษของสุภาษิตที่สี่นี้ใช้คำพูดที่พูดว่า Reading without reflecting is like eating without digesting อีกครั้งหนึ่งนะ Reading without reflecting is like eating without digesting วันนี้ก็ได้เอาภาษาจีนมาฝากครบสี่ประโยคแล้วนะคะ พรุ่งนี้จะเอาเรื่อง เป็นบทสนทนามาฝากนะคะ แต่จะเรื่องอะไรก็ติดตามตอนต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ เจ๊เจียนบ๊ายบาย